สิ่งที่อาจารย์อยากจะให้ท่าน คิดไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็คือ เราช่วยๆกันทำ นะครับเราช่วยๆกันทำมาดีที่สุดแต่ถ้าถึงที่จุดหนึ่งที่มันไม่ไหวจะเคลียร์เนี่ยงานมันก็เยอะ นะครับงานมันก็เยอะ โดยเฉพาะ ในองค์กรของเราที่เป็นองค์กรข้ามชาติเนาะ ที่เราเองเนี่ย เราอาจจะมีคนไม่เยอะเราใช้คนไม่เยอะแล้วคนของเราต้องทำงานแบบ cross function กันมากๆเลยอย่างเงี้ย เข้าใจเรื่องความยุ่งมันจะไม่มีเวลาอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเราสามารถ ทำงาน on your own feet นะ คือทำงานบน ภายใต้ การปฏิบัติของเราเองอ่ะไม่ต้องจ้างที่ปรึกษาพูดง่ายๆมันก็ประหยัดดีแล้วมันก็เกิดประสบการณ์ทางตรงนะครับ มีหลายๆท่านบอกว่าอาจารย์ช่วยบอกหน่อยไหมครับว่า ทำยังไงผมจึงจะมีแรงจูงใจกับการทำงานแบบนี้ นะครับตัดเรื่องของ คือเจ้านายอ่ะสมมติพี่พงศักดิ์มอบหมายให้น้องๆในทีมมาทำ นะครับ ถ้าน้องๆจะถามว่า พี่ถ้าผมทำแบบนี้งานประจำผมก็ต้องทำแล้วผมต้องมาทำงานไอ้นี่อีกเนี่ย ผมจะได้อะไร นะครับผมแนะนำให้ตอบน้องไปเลยว่า คือแกไปไหนแกก็ไม่รอดนะที่ต้องทำอันเนี้ย คือไปอยู่องค์กรไหนอ่ะในประเทศไทยนะ มันก็ไม่รอด ที่ต้องมาทำตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเป็นเพียงแต่ว่า แปลว่าสมมติไปทำงานอยู่กับบริษัท ABC สมมติน้องคนนี้ออกไปไปทำงานอยู่บริษัท ABC ถ้าเขามี PDPA อยู่แล้วน้องคนนี้จะรู้สึก easy มากที่จะต้องทำแต่ก็จะทำแบบทั้งงงๆเพราะไม่ได้เริ่มต้นในการทำกระบวนการให้ implement หรือ implement PDPA มาพร้อมๆกัน ในมุมมองของอาจารย์เนี่ยเรียกว่าเสียโอกาสมากๆเลยนะ การเสียโอกาสนี่เป็น cost อันหนึ่ง นะครับแต่ว่าเป็น cost แบบที่ invisible คือมองไม่เห็น และ cost ที่มองไม่เห็นแบบเนี้ยกระทบใจมากเลย นะครับ ท่านเคยมีความฝันใช่ไหมตอนเด็กๆว่าท่านอยากจะเป็นหมออยากจะเป็นอะไรแบบเนี้ย นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็เราก็มาทำงานแบบนี้ไม่ได้บอกว่างานปัจจุบันมันดีหรือไม่ดีนะครับแต่ว่า ถ้าในช่วงจุดหนึ่งของชีวิตสมมตินะครับสมมติเราอยากเป็นวิศวกรอยากเหมือนพี่พงศักดิ์เนี่ย ผมพูดถึงตัวผมก็แล้วกันนะ พูดถึงชัชวาลดีกว่าเดี๋ยวพูดถึงคนอื่นเลย ปี 32ครับพี่พงศักดิ์ ผมเคยไปสอบ ผมจบช่างเทคนิคมานะ ผมเคยไปสอบ อยู่ที่ห้องสอบ เข้าปวช สอบเข้าเรียน สอบเข้าวิศวะเนี่ยของพระจอมเกล้าพระนครเหนือผมจำได้เลย นะครับ ผมจำได้เลย ผมอยากเป็นวิศวกรเพราะผมเรียนช่างมา ผมอยากเป็นวิศวกรผมก็ไม่รู้หรอก คือ เด็กเด็กแถวบ้านผมอะเด็กบ้านนอกอย่างผมเนี่ย มันต้องเป็นวิศวกรแหละ เพราะถ้าเป็นวิศวกรเนี่ยเขาจะปิดหมู่บ้านเลี้ยงเลยนะของไหมฮะ ตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาปิดหมู่บ้านเลี้ยงเลย นะครับหรือถ้าไม่งั้นก็ต้องเป็นปลัดอำเภอ ถ้าเป็นปลัดอำเภอเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ลูกสาวกำนันเป็นเมียนึกออกไหมฮะ อ่ะ นี่คืออารมณ์ของเด็กบ้านนอกสมัยนั้นนะย้อนหลังกลับไปสัก30 ปีก่อนเนี่ยอารมณ์เด็กบ้านนอกจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ตอนที่ผมเรียนอยู่ที่โคราชเนี่ยผมว่าผมเก่งนะผมสอบได้ที่หนึ่งมาตลอดเลยนะ ในระดับปวชเนี่ยอยู่ในระดับม.1 2 3เนี่ยผมก็ได้สอบได้ที่หนึ่งมาตลอดเลยนะแต่ด้วยความเป็นเด็กบ้านนอกนะ คะแนนผมยังไม่ถึง 50% ของผลสอบของพระนครเหนือเลยอะ ผมกลับมานั่งคิดว่าผมเสียโอกาสมากเลยนะผมไม่มีโอกาสเติมฝันในการเป็นวิศวกรของผมได้เลย นะครับเพราะ ผมยังเรียนรู้น้อยไปคิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองเก่งเพราะสอบได้ที่หนึ่งมาตลอดคิดว่าตัวเองเก่งแต่นั่นคือเก่งในบริบทเด็กบ้านนอก ไม่ได้เป็นอัจฉริยะจริงๆ เด็กบ้านนอกบางคนเป็นอัจฉริยะจริงๆอย่างเงี้ย เราคิดว่าเราเก่งไงนะครับนี่คือค่าเสียโอกาส ที่ยกตัวอย่างจากตัวเองนะครับย้อนกลับมาตรงนี้ สมมุติ เธอลาออกจากไปสมมุติไปทำงานอยู่ที่บริษัท ABC ซึ่งเป็นบริษัทข้ามชาตินะเหมือนกับ แล้วเขามี PDPA อยู่แล้ว แล้วเขามี PDA อยู่แล้วเขาทำกันแล้วเนี่ย แล้วเธอจะเข้าใจไหมว่าเขาทำอะไรกันมาได้ยังไงนี่เสียโอกาสแล้วนะ สอง แล้วถ้าสมมติเธอย้ายไปแล้วเขากำลังทำ PDPA กันอยู่ แล้วเขาอะ enroll เธอเขาดึงเธอเข้ามาทำ PDPA ด้วยเธอบอกว่าเนี่ยฉันหนีเสือมาปะจระเข้จะพูดแบบนี้กับองค์กรใหม่เหรอ ก็ไม่ได้ถูกต้องไหมฮะ แปลว่าผู้บริหารมอบหมายอ่ะ ดังนั้น ทำไมไม่ถือโอกาสในการที่เราอ่ะตอนที่เราจะทำ PDPA ตามที่ผู้ใหญ่มอบหมายตามที่พี่พงศักดิ์มอบหมายนะครับถือโอกาสเป็นโอกาสในการเรียนรู้เลยไม่มีอะไรที่ได้มาแบบไม่ต้องเสียอะไรหรอกครับ ถูกต้องไหมครับ เราได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งเราต้องเสีย something บางอย่างแหละ นะครับ ผมอยากเรียนกฎหมายผมอยากเป็นทนายความเหมือนอาจารย์ฝ้ายอย่างเงี้ย ผมก็ต้องไปเรียนกฎหมายผมก็ต้องไปเรียนใหม่ทั้งๆที่ผมจบปริญญาเอกแล้วนะ ผมก็ต้องกลับไปเรียนใหม่แล้วก็ไปสอบ เอาตั๋วทนายเหมือนกับอาจารย์ฝ้ายไปเรียนเนติบัณฑิตใหม่ทั้งๆที่ผมก็จบปริญญาเอกแล้วผมถือว่าผมจบวุฒิสูงสุดแล้วนะแต่วุฒิสูงสุดนั้นนะไม่เอื้ออะไรกับการเป็นนักกฎหมายหรือทนายความของผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ อันเนี้ย แล้วโอ้ยอายุก็เยอะขนาดนี้สติปัญญาก็ถดถอยลงไปเยอะนะครับแถม แถมภาระความรับผิดชอบอะไรต่างๆก็เยอะ อ้าวผมก็ต้อง trade บางอย่างถูกต้องไหมฮะก็ผมอยากได้อะ ผมอยากเป็นทนายความเหมือนอาจารย์ฝ้ายอะ ทำไงอะ มันก็ต้องเสีย something อะไรบางอย่างนะครับถึงจุดหนึ่งอะ มันจะมีคำถามว่าเราจะ contribute อะไรให้กับองค์กรได้องค์กรน่ะคือหม้อข้าวหม้อน้ำของเราไม่ใช่เหรอ ดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยขอให้ท่านช่วยๆกันขอให้ท่านฟังในสิ่งที่อาจารย์คุยให้ฟังในวันนี้นะครับให้มันถี่ถ้วน นะครับ